สวัสดีครับวันนี้ผมเอากริ่งนะครับกริ่งที่ค่อนข้าง เป็นตำนาน ไม่แน่ใจเป็นตำนานของวัดไหนนะครับแต่คือตามประวัติก็คือ ทางเซียนเขาบอกว่า เนี่ย กิ่งเนี้ยพิมพ์เนี้ยเป็นกริ่งหน้าจีนวัดสุทัศน์ ปี36อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็คือผมก็ใช้เวลาศึกษามาประมาณสักน่าจะสัก 2-3 ปีได้ครับเพื่อหา ประวัติผู้สร้าง วัด จำนวนการสร้างอะไรเท่าไหร่ยังไง แต่ก็คือยังไม่เจอที่เป็นที่ ลายลักษณ์อักษรครับซึ่งอาจจะหมายความว่า กริ่งพิมพ์เนี้ย อาจจะสร้างนอกวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับแล้วเอามา รวมว่าเป็น ของวัดสุทัศน์ครับ แต่ถ้าเป็นยุคหลังๆประมาณปี51 52นี่คือก็ เราก็จะเจอพิมพ์แบบนี้ครับหมดเลยครับกริ่งหน้าจีน มาดูลักษณะโดยรวมนะครับทำไมดิ้นได้นะไม่แน่ใจ โอเค ลักษณะโดยรวมนะครับเอาตรงนี้ในทองเหลืองก่อน นวทองเหลือง ลักษณะหน้าตาจะเป็นประมาณ หน้าจีนครับ เนื้อออกไปทาง ตรงนี้เป็นทองเหลืองอัปปาก้าทองเหลืองประมาณนี้ครับ โดยรวมถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ถ้าไม่ตีเป็นกริ่งนอกวัดนะครับ ด้านล่างก็จะมีการต่อโค้ด ที่เป็นโค้ดตัวเลขไทยครับ เราจะมีบล็อกรุ่นหลังอีก ปี52มาครับที่มีดอกจัน ต่อท้ายด้วย ถ้าเขย่าจะมีเสียงนะครับ จะมีเสียงกิ้งกิ้งกิ้งอันนี้เป็นกริ่งครับ อายุอานามเท่าที่ผมดูก็คือก็ค่อนข้างมีอายุครับน่าจะประมาณสัก 20-30 ปีได้ครับสำหรับองค์นี้นะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของ เนื้อนวะ เนื้อนวะองค์นี้ก็ นวะครับแดงนวะ ลักษณะพิมพ์ทรงขนาดคือน่าจะเป็นบล็อกเดียวกับองค์เมื่อกี้ครับ แต่ต่างกันเนื้อ อายุอานาม การประเมินจาก สีของโลหะแล้วก็เนื้อก็คือคาดว่าน่าจะเกิน20 ปี เขย่าดูก็จะมีเสียงนะครับแต่ไม่แน่ใจท่านได้ยินไหม ด้านล่างจะมีการตอกโค้ดไทย ครับ ก็ลองไปดูนะครับท่านอาจจะเจอรุ่นแบบนี้พิมพ์แบบนี้แต่เนื้อนี่ผมไม่แน่ใจเพราะว่า2องค์นี้จริงๆผมเก็บได้ประมาณสัก 4-5 องค์นะครับ ค่อนข้างนานมาแล้ว ครับแต่ทีนี้ไม่แน่ใจว่าเนื้อแบบนี้จะยังอยู่ในแถว แผงพระหรือเปล่านะครับต้องไปดูกัน ครับ สรุปก็คือว่า องค์เนี้ยผมหาประวัติของกริ่งสุทัศน์ปี36ไม่เจอ ครับ แต่ถ้าเป็นของวัดสุทัศน์รุ่นหลังๆที่เป็น เกจิท่านอื่นหรือวัดอื่นก็คือเราจะเจอบล็อกหน้านี้หมดเลยครับตามของวัดสุทัศน์ ครับ ถ้าเป็น บรรจุกุหรือว่าของผู้สร้างท่านอื่นผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ครับเพราะว่า ผมไปเจอประวัติอีกที่หนึ่งคือจะเป็นของวัดเนเลงยี่ครับซึ่งตรงนั้นจะเป็นกิ่งแก้ชง ซึ่ง เขาจะเอา จีวรครับมาห่มจีวรอะไรประมาณนี้ครับ ครับ ก็ลองดูลองศึกษาดูนะครับว่าพิจารณาดูว่า ควรเก็บหรือเปล่าหรือว่า อาจจะลองมาศึกษาดูอะไรต่างๆครับ เหมือนกิ่งจะดิ้นได้ โอเคครับผมขอฝาก กิ่ง ที่เป็นตำนาน ตำนานสีหรือตำนานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไว้พิจารณากันเองครับผมโอเคครับ